อันนี้เป็นโรงเรียนยิว ภาษาก็ภาษายิว เดี๋ยวจะพาเข้าหมู่บ้านยิวนะคะ ไปดู หมู่บ้านยิว ว่าเขาอยู่กันยังไงเนี่ย หมู่บ้านยิว แต่งตัว การแต่งตัวเขาก็แปลกๆ แตกต่าง อยู่เขาก็จะอยู่เป็นกลุ่ม เป็นทาวน์โฮม เป็นคอนโด เป็นทาวน์โฮม อยู่รวมกันนะคะ เหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งเนี่ย แต่การแต่งตัวของเขาก็จะแต่งตัวแบบเนี้ย เนี่ย ผู้หญิงเขาจะแต่งตัวแบบนี้ นี่หมู่บ้านยิว ยิวเขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน รวมกันอยู่ มันจะเหมือนอีกเป็นเมืองหนึ่งเลยนะ การแต่งตัวก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน แต่งตัวไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป เขาจะแต่งเหมือนกันหมด คนผู้หญิงยิวก็จะแต่งชุดดำ ผู้ชายยิวก็จะแต่งชุดดำ แต่ผู้หญิงเขาจะใส่ผมปลอม ใส่เป็นวิก เพราะว่าเขาต้องโกนหัว แต่งงานแล้วผู้หญิงแต่งงานแล้วต้องโกนหัวค่ะ เนี่ยผู้ชายยิว วันนี้ฝนตกนิดนึง ฝนตกปล่อยๆ ก็ไม่ค่อยออกมาข้างนอกเนี่ย เขาจะแต่งตัวเงี้ย เป็นชุดดำเงี้ยชุดดำ ผู้หญิง ผู้หญิงจะมีลูกเยอะนะคะ เนี่ย ถ้ามีลูกแล้วเขาก็จะแบบนั้นแหละ มีผ้าปิดผมนะ เข้ามาในเขตหมู่บ้านยิว
Gonna take you by the big temple.
หมู่บ้านยิว ข้างหน้าก็จะเป็นวัด วัดของยิวอันเนี้ย เข้ามาในหมู่บ้านยิวแล้ว มันจะเป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะเนี่ย คนยิวจะแต่งตัวแบบนั้น อันนั้นเป็นสี สีออกแทนๆนั่นน่ะ เป็น เป็นวัดของยิว เขาจะมาเข้าโบสถ์ เข้าวัด นะ เขาจะแต่งตัวอย่างเงี้ย ดูการแต่งตัวของเขานะคะ พาชมหมู่บ้านยิวเมืองมอนโร มอนโรนิวยอร์ก หมู่บ้านยิว เขาจะอยู่รวมกัน เขาจะอยู่เป็นกลุ่มของเขาต่างหากนะคะ เขาจะไม่รวมกับคนอื่นนะ เขาจะอยู่เฉพาะยิว คนยิวของเขา เพราะว่าเขาต้องเดินไปไปวัด ห้ามห้ามขี่รถไปวัด ต้องเดิน เดินไปวัด เขามีกฎมีระเบียบเยอะ เขาก็จะมีหัวหน้าหมู่บ้านก็เหมือนกับเหมือนกับบ้านเราตามต่างจังหวัดก็จะมีพวก ผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย พวกยิวก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เขาจะปกครองของเขาเอง ปกครองเฉพาะในหมู่บ้านของเขาเอง แต่กฎหมายอื่นก็ก็เหมือนเหมือนกัน กฎหมายข้างนอกหมู่บ้านเขาก็เหมือนเหมือนกับคนทั่วไป แต่ถ้าผู้ใหญ่บ้านเขา ถ้าพูดถึงภาษาบ้านเราก็เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านน่ะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า เวลาเลือกตั้งเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าให้เลือกคนนี้นะ ทุกคนก็ต้องเลือกคนนั้น เขาจะทำงานกันเป็นทีมแบบนั้น เขาจะเป็นทีม เขาจะเชื่อฟังผู้นำหมู่บ้านเขา บ้านหมู่บ้านเขาขึ้นเยอะ เขาสร้างติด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 กัน แล้วเขาก็อยู่ อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มอ่ะ แล้วเวลามีงานปาร์ตี้มีงานเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย มีงานแต่งงานอะไรเงี้ย ผู้ชายก็ต้องอยู่ห้องนึง ผู้หญิงก็อยู่ห้องนึงนะ แขกที่มางานก็ต้องอยู่แยกกัน แยกคนละห้อง สังสรรค์อยู่คนละห้อง ห้ามอยู่รวมกัน ผู้หญิงกับผู้ชายเขาไม่อยู่รวมกัน นี่เป็นหมู่บ้านยิว โรงเรียน รถโรงเรียน เขาก็จะมีแท็กซี่ของเขาเอง บริการแท็กซี่ก็เป็นของยิวเอง โรงพยาบาลก็เป็นของยิวเอง ร้านอาหารก็เป็นของยิวเอง เขาจะไม่รวมกับคนอื่น เพราะว่าเขานับถือศาสนาเขาแตกต่าง เขาจะอยู่ของเขาต่างหาก แล้วเขาก็ต้องแบบ สวดมนต์ สวดมนต์ตลอด ขับรถอยู่ก็ต้องสวดมนต์ เนี่ย หมู่บ้านยิวจะขึ้นอีกเยอะ เวลาแต่งงานก็ต้องแต่งกับยิวด้วยกัน แล้วพวกนี้เขาชอบมีลูกเยอะ เพราะว่าถ้ามีลูกเยอะก็จะได้เงินจากรัฐบาลเยอะ เขาให้เป็นรายหัว มีลูก ห้าหกคนก็ได้ไปแล้ว อาทิตย์ละ เป็นรายหัว เขาให้อาทิตย์ละ ต่อหัว นั้นแต่ก่อนมันเป็นตรงนี้แต่ก่อนมันเป็น เป็นฟาร์มไก่ ตอนนี้เขาซื้อไปแล้วพวกยิวซื้อไป ก็จะไปสร้างเป็นหมู่บ้านยิวนี่แหละ เขาเอาไก่ออกหมดแล้ว ตรงนี้มันเป็นฟาร์มไก่ แต่ก่อนเป็นฟาร์มไก่ แต่ก่อนจะมาซื้อไข่ไก่ตรงนี้แหละ เป็นฟาร์มไก่แต่ก่อน นี่ก็ออกจากมอนโรแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ กำลังจะกลับบ้าน นี่ก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ ออกจากเมือง มอนโรแล้วก็เข้ามา เมืองไฮเลนมิล ไฮเลนมิลแล้วก็จะเป็น ก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ลูกนิวยอร์กนอกเมือง ด้วยนะคะ เดี๋ยว ลงวิดีโอ ทัวร์รอบเมืองนิวยอร์กให้ดูค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บัดดีจ้า บ๊ายบาย